มาครับ วันนี้เรามารับชมนะครับ เหรียญพระอาจารย์นำวัดดอนศาลา พัทลุง ปีพ.ศ. 2520 หรือเขาเรียกกันว่าเหรียญภปรนะครับ เหรียญภปรเนี่ยองค์นี้นะครับเป็นเนื้อทองแดง เขาบอกว่าทองแดงเนื้อบ้านเชียงนะครับ ดูผิวเขาจะออกแบบลุ้งๆนะครับ มีสีแบบม่วงๆชมพูชมพูนะครับ องค์นี้สวยทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ผิวลุ้งทั้งองค์นะครับ เรามาดูเกล็ดแท้หน่อย ดูจอเล็กๆนะครับ แล้วก็ลักษณะการตัดนะ ตัดกลีบก็จะมีฟันครึ่งหนึ่งไม่มีฟันครึ่งหนึ่งทั้งสองด้าน เหรียญนี้เป็นบล็อกธรรมดานะครับ เรามาดูสภาพพระหน่อย สภาพพระองค์นี้ สภาพพระสวยนะครับ ผิวลุ้งนะครับ ตามพื้นเหรียญเป็นทองแดงนะครับ เนื้อบ้านเชียงเลยแบบลุ้งๆทั้งองค์เลย สภาพองค์นี้พระเหมือนเพิ่งจะปั๊มมาเมื่อวานนะครับ เห็นไหมสวยเดิมนะครับ หรือว่าใครสนใจสามารถขอภาพนิ่งได้นะครับ ผมทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ด้านล่างเนาะจมูกดี พระผิวเนี่ยไม่มีสึกไม่มีผ่านการใช้นะครับสภาพสวยนะครับ ใครสนใจสามารถติดต่อมาได้ครับ รับประกันแท้ครับ